Tet Tet Tun, Myanmar!
เต็ดเต็ดตุน สาวงามจากเมียนมาวัย 24 ปี ได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมในเวทีการประกวดนางงามจักรวาล หรือ Miss Universe ที่จัดขึ้นที่กรุงมะนิลาเมื่อเดือนที่ผ่านมา ผู้ชมต่างทึ่งกับชุดประจำชาติของเธอ เพราะเธอเดินมาพร้อมฉาก แต่งตัวเป็นหุ่นกระบอก และยังแสดงให้ผู้ชมอีกด้วยค่ะ ล่าสุดเธอให้สัมภาษณ์กับ My Magazine นิตยสารไลฟ์สไตล์ภาษาอังกฤษในกรุงย่างกุ้ง ว่าจริงๆ แล้วไม่มีการซ้อมท่าเต้นมาก่อน เธอเดินขึ้นเวทีเพื่อโชว์ชุดประจำชาติ ในขณะที่เธอบอกว่าเธอมองหาไมค์เพื่อที่จะแนะนำตัวเอง แต่กลับไม่มีไมค์ทุกสายตาจ้องมองมาที่เธอ เธอจึงตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ซึ่งก็คือการเต้นท่าหุ่นกระบอก ก่อนที่ผู้คนจะปรบมือกันทั่วฮอลล์ เต๊เต๊ตุนบอกว่าเธอเคยเต้นเป็นหุ่นกระบอกมาก่อนหน้านี้แล้ว จึงเป็นการแสดงที่ออกมาเป็นธรรมชาติ ในวันประกวด เมียนมาคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไปครอง เธอบอกพิธีกรว่าฉากที่เธอแบกนั้นมีน้ำหนักถึง 40 กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ
Yeah, my national costume represents the princess figures of traditional Burmese military puppetry. Yeah, marionette puppetries, and you are seated. It's too heavy, right? <laughs> Yes.
Yes. Yeah, it is too heavy.
หลังจากจุดนั้นผู้คนก็ได้เห็นความโดดเด่นของผู้เข้าประกวดจากเมียนมา หลังจากที่ประเทศไม่ได้ส่งผู้เข้าประกวดนานกว่า 50 ปีจนถึงปี 2556 ในวิดีโอ Presentation สำหรับการประกวด เธอได้พูดถึงประเทศบ้านเกิดของเธอ ว่าผู้คนรู้จักเมียนมาว่าเป็นแผ่นดินสีทอง และหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือ พระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากอง
Among the 60 million people in Myanmar, I'm the only one who can show what is the Myanmar people and how Myanmar people act and how strong Myanmar women are.
เต็ดเต็ดตุนเคยวาดความฝันว่าอยากจะเป็นนางแบบ พ่อของเธอที่มีอาชีพเป็นแพทย์ และแม่ที่เป็นแม่บ้าน ต่างไม่เห็นด้วยกับอาชีพการเป็นนางแบบ เธอเรียนจบและเริ่มธุรกิจการจัดงานอีเวนต์ ในขณะที่รับงานพิธีกร ดีเจ และยังเป็นช่างแต่งหน้าอีกด้วย ตอนที่เธอได้รับตำแหน่งมิสเมียนมาปี 2559 เธอบอกว่าหลายคนวิจารณ์ว่าเธอไม่เหมาะที่จะไปประกวดเวทีนางงามจักรวาล แต่คำพูดเหล่านี้เพียงทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แม้เมียนมาจะไม่ได้คว้าตำแหน่งนางงามจักรวาลในปีนี้ แต่เชื่อว่าเต็ดเต็ดตุนได้สร้างความประทับใจเกี่ยวกับความงามของวัฒนธรรมของประเทศเมียนมาอย่างแน่นอนค่ะ
I'm pretty sure I saw that once in an NSYNC video.